ดาวินชีปล่อยให้คนละ10,000ครับสู้กันมาคนละ2,000ตรงกลางรวมเป็น4,000ใครได้ไปขึ้นนำ12,000ทันทีดาวินชีขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ
ล้างเหรอ
ฝาก
ทำอะไร
ทำวิดีโอให้เขา ให้ คนในกลุ่ม ดู
วิดีโอเหรอ
วิดีโอสอน SolidWorks สอนนะสอนกลาง surface
ตอนนี้ทำอยู่เหรอ
ใช่อย่าเพิ่งมาคุย <laughs> ไม่ทันแล้ว
เสียงเข้าไหมอะ
เรื่องจริงผมไม่ค่อยรู้เลย ที่ผมเรียนตรงไหนอะไม่เชื่อก็ต้องรู้ ที่โซน
ร้อยเล่ห์มารยาร้อยเล่ห์มารยา
ร้อยเล่ห์มารยาเจอกัน5 ตุลาคมนี้
2 ทุ่ม 20 นาทีช่อง 3สด
ในกรณีไม่มีเครื่องมือให้กดไปที่
กิจกรรมร้อยเล่ห์มารยากาล่าปีไร้
Custom เลือก
อย่างล้นหลาม
Command จากนั้นเลือก
ในวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม
Surface
2563 ณ โรงภาพยนตร์
Surface อยู่ไหน Surface อยู่นี่
ซีนีมาเซ็นทรัลเวิลด์และมา
แล้วก็เลือก อันนี้
สุดฉลามกันค่ะ
เฮ้ย อันนี้
โดย
ตึก
ยาลาคดี
โดยการคลิกแล้วก็ลากมาวางหัวเข้าไปเลย
S20 SVS 20 SU 50
เฮ้ยไม่ใช่เลย อันนี้ อ๋อ ต้องเป็นอันนี้ อันนี้เอาเข้ากัน อันนี้ คืออันนี้ ตึก อันนี้เอาเข้ามา
โอ้ย
ตึก move ตรงนี้ก็เหมือนกัน move จะอยู่ในฟีเจอร์ แล้วก็จะเป็นอันไหนว่า move and copy อันนี้ลากเข้า ลากออก เครื่องมือที่เราจะใช้ แผ่นคลี่เราจะเอาออกก็ dfx ออกไป ออกเป็น dfx png อะไรก็ว่าไป